ค่ะจากการ จากการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะไปดูเรื่องของความสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนกันบ้างค่ะโดยคณะศึกษาดูงานการจัดการสวนปาล์มอย่างยั่งยืนจาก หก ประเทศลงพื้นที่เยี่ยมชมกระบวนการผลิตและแปรรูปปาล์มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้านผู้แทน อาร์ เอส พี โอ ประเทศไทยเผยคณะดูงานต่างประเทศประทับใจและได้ประโยชน์จากแนวทางการผลิตปาล์มน้ำมันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริษัท New Biodiesel จำกัด ในเครือบริษัทเพชรศรีวิชัย เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดมหาชน หรือ พี ซี อี ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจปาล์มน้ำมันแบบครบวงจรรายใหญ่ในภาคใต้ ได้เปิดโอกาสให้คณะศึกษาดูงาน การจัดการสวนปาล์มอย่างยั่งยืนจาก หก ประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้แทนจากหน่วยงานด้านการเกษตรในประเทศอินเดีย ประมาณ สามสิบ คน เข้าเยี่ยมชม รับฟังการบรรยาย และศึกษากระบวนการผลิตน้ำมันปาล์ม โดยมีนายทักษิณลี ผู้อำนวยการธุรกิจโรงงาน บริษัท นิวไบโอดีเซล จำกัด ให้การต้อนรับและร่วมตอบข้อซักถามจากคณะ ก่อนจะเปิดโอกาสให้เข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิต และบรรจุน้ำมันปาล์มตรารินทิพย์ ซึ่งหนึ่งในซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชสำหรับการบริโภคของบริษัทค่ะ
ทางด้านของนางสาวรัตดาลาบหนุนค่ะ ผู้แทน อาร์ เอส พี โอ ประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่าในพื้นที่สุราษฎร์ธานีเป็นที่ประทับใจของคณะศึกษาดูงาน การจัดการสวนปาล์มอย่างยั่งยืนเป็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่มาจากอินเดียและต้องการที่จะเรียนรู้แนวทางจากประเทศไทยไปพัฒนาที่อินเดีย ซึ่งอยู่ในระยะเริ่มต้น โดยศึกษากระบวนการผลิตปาล์มน้ำมันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มที่ได้มาตรฐาน ซึ่งเห็นได้ว่าผู้ประกอบการด้านปาล์มน้ำมันในพื้นที่ในทุกส่วน ต่างมีมาตรฐานในการผลิตค่อนข้างสูง ตั้งแต่เกษตรกรไปจนถึงโรงงาน ที่มีการจัดการในลักษณะ Zero Waste ก็คือไม่มีขยะเหลือทิ้ง ตั้งแต่กากทลายปาล์มสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ย ส่วนผลผลิตน้ำมันและสารสกัดอื่นๆ ก็ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นสินค้าได้หลากหลาย รวมถึงกระบวนการนำน้ำมันเก่าที่ใช้แล้วมาผลิตเป็นไบโอดีเซลได้อีกด้วยซึ่งนอกจากเกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ก็ยังถือเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดังนั้นค่ะจึงถือเป็นโอกาสที่ดีของธุรกิจปาล์มน้ำมันไทย ที่ผ่านมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศทั้งในเอเชีย อย่างจีน ญี่ปุ่น อินเดีย และในสหภาพยุโรปค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าทางสุราษฎร์ธานีก็ถือว่าเป็น ต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนเพราะเราปลูกปาล์มมากที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานโลกมากที่สุดด้วยฉะนั้นการที่เขาได้มาเรียนรู้ตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าสุราษฎร์ธานีค่อนข้างมีความพร้อมทั้งเกษตรกรรายย่อยเองก็มีความเข้าใจในมาตรฐานสากลหรือมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนมากนะคะมากกว่า จังหวัดอื่นๆที่อาจจะยังยังยังเป็นเรื่องใหม่นะคะแล้วก็ ในส่วนของภาครัฐก็ให้การสนับสนุนดีมากนะคะสมาคมโรงสกัดน้ำมันปาล์มได้มีการ ประกาศแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะช่วยสนับสนุนการรวมกลุ่มเกษตรกรรายย่อยเพื่อให้ได้รับมาตรฐาน สากลซึ่งอันนี้ เท่ากับว่ามันต้นน้ำของเราเนี่ยมีความพร้อมมากในการที่จะยกระดับฉะนั้นเนี่ยกลางน้ำปลายน้ำก็จะได้มีวัตถุดิบที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไปตลอดสายนะคะทำให้เราที่เป็นประเทศส่งออกอันดับสามของโลกเนี่ยได้เป็นประเทศที่จิ๋วแต่แจ๋ว
ถือว่าเป็นเรื่องที่